สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนมัสการพระเจ้า ในเช้าวันอาทิตย์นี้นะคะ ใครตื่นเต้นบ้างคะที่อยากจะมานมัสการกับพี่น้องยกมือขึ้นนิดนึงนะคะ โอ้โห ทุกคนเลยใช่ไหมคะ ทุกคนตื่นเต้นนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าให้เราเข้ามาด้วยใจเปรมปรีและยินดีในการสรรเสริญและเต้นโลดสรรเสริญนมัสการพระเจ้า อยากชวนพี่น้องยืนขึ้นนิดนึงนะคะ อยากให้ทุกคนยืนขึ้นนะคะ วันนี้เราจะบริหารปอดตับไตไส้พุงของเราสักนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะนมัสการพระเจ้าได้อย่างสุดใจและสุดเสียงของเราในเช้าวันนี้นะคะ พี่น้องพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ อาเมนนะคะ อาเมนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เช้านี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าในเนื้อเพลงมีคำว่าสรรเสริญพระเจ้า อยากให้ผู้ชายทำอย่างนี้นะคะอ่ะพี่พีทำให้ดูหน่อย
สรรเสริญพระเจ้า
แบบป้องปากแบบนี้แล้วก็ร้องดังๆนะสรรเสริญพระเจ้าลองนะคะหนึ่งสองสาม
สรรเสริญพระเจ้า
โอ้โหขอเสียงผู้ชายอีกนิดหนึ่งหนึ่งสองสาม
สรรเสริญพระเจ้า
อ่าผู้หญิงนะคะให้ยกมือขึ้นแล้วทำอย่างนี้นะคะฮาเลลูยา อ่าผู้ชายหนึ่งสองสาม
สรรเสริญพระเจ้า
ผู้หญิง โอเคผู้ชาย
สรรเสริญพระเจ้า
ผู้หญิง เราลองแบบว่าไม่เขินอายดีไหมคะไม่เขินอายเปรียบเสมือนว่าเราอยู่ที่ทุ่งลาเวนเดอร์แล้วเราก็กำลังจะสรรเสริญและนมัสการพระเจ้านะคะด้วยกันนะคะโอเคผู้ชาย
สรรเสริญพระเจ้า
ผู้หญิง โอเคพร้อมยังคะ สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยาแด่พระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
สรรพระเจ้า
ฮาเลลูยา อีกสักครั้งหนึ่งนะคะดังๆสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาผู้ชาย ผู้หญิงฮาเลลูยาสักครั้งหนึ่ง สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า น่าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า น่าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า พระคุณความรอดอนันต์พระคริสต์ตายเพื่อฉันสรรเสริญพระเจ้าขอเสียงสุดใจของเรา สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา น่าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า น่าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า พระคุณความรอดอนันต์พระคริสต์ ตายเพื่อเราเราสรรเสริญพระองค์ขอผู้ชายเสียงดังๆ ฮาเลลูยา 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 อีกสักครั้งหนึ่งสุดใจของเรา สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า น่าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า น่าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า พระคุณความรอดอันนั้นพระคริสต์ตายเพื่อฉันสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาอีกสักครั้งหนึ่งสุดใจของเรา สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าและให้ทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวในชีวิตของเราสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าสรรเสริญพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกรให้ทุกๆสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าเอเมน สรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปใน พระวิหารและนมัสการพระองค์ใช่แล้วพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่ง ด้วยฝีพระหัตถ์ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝี เอเมน พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เอเมน ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่หายใจ ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า เอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ใช่แล้วพี่น้องอยากให้เราเองใช้เวลาของเราในทุกเวลาของเราสรรเสริญพระเจ้าให้พระเจ้าได้เคลื่อนไหวได้ทำการในชีวิตของเราอยู่เสมอและให้ทุกวันเวลาของเรา ได้ใกล้ชิดกับพระองค์ ได้ใกล้ชิดพระเจ้า ด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะเคลื่อนไหวในชีวิตของเรา เรานมัสการพระองค์ทุกวันทุกเวลา สรรเสริญพระองค์ ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงควรสรรเสริญ ทุกวันเวลา ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ สำหรับของพระเจ้าแต่พระองค์สัมผัสเรา เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ขอพระเจ้าเติมชัยชนะในชีวิตของเรา เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ เอเมน ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ สำหรับพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เราสรรเสริญพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นอย่างไรวันนี้วันนี้และพระองค์ทรงเป็นเช่นนั้นตลอดไป เราสรรเสริญพระเจ้า เรายกย่องพระนามของพระองค์ สำหรับพระเจ้าขอพระเจ้าครอบครองในชีวิตและจิตใจของเรา ที่เราจะมีชัยชนะในการดำเนินชีวิต ที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ พระองค์ทรงเป็นผู้เดียว ที่สมควรแก่การสรรเสริญ วันเวลาจะเปลี่ยนไป สถานการณ์หลายอย่างจะเปลี่ยนไป แต่พระเจ้าของเรา ยังคงเดิมเสมอ สรรเสริญพระองค์ ที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิ เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิมเป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป สรรเสริญพระองค์ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาวพระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา พระองค์แสนดีและไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ ใช่แล้วพระเจ้าเรายกย่องพระนามของพระองค์ พระเจ้าพระองค์เป็นผู้เดียว ที่เราจะโมทนาและขอบพระคุณพระองค์เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งมาจากพระองค์ แสนดีและไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระอง ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควร ที่จะรับการสรรเสริญ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอที่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะปักใจอยู่ที่พระองค์ ไม่ใช่เพียงแค่มือของเรา ปากของเราแต่หัวใจของเรา จะยกย่องและสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงเริ่มต้นการดี และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จในชีวิตของเรา ให้เราเชื่อมั่นใจวางใจและติดตามพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา ข้าได้ยินเสียงของพระองค์พระองค์เปิดเผยให้เห็นถึงแผนการ เพื่อให้ข้าทำตามพระทัย มองทางที่ข้าเดินก้าวไปตัวข้าคือผู้ใดที่พระองค์เรียก แต่พระคำยังคงย้ำเตือน พระองค์ทรงไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงสัตย์ซื่อเที่ยงธรรมพระเจ้าผู้ทรงฤทธา ผู้ทรงความหวังของข้า ข้าเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าผู้ทรงเรียกข้า ในทุกคำที่พระองค์ตรัสสิ่งเหล่านั้นจะเป็นความจริง ในทุกวันและเวลามอบให้พระองค์ทรงนำหน้า ข้าเชื่อวางใจในทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นและพระองค์ทรงกระทำ เอเมน สายตาจะจ้องมองพระองค์ทรงเป็นจุดเริ่มต้นความเชื่อของข้า และพระองค์ยังทรงทำการ ในทางที่ยากและมืดมนข้าจะวิ่งแข่งอดทนไปถึงเส้นชัย เพราะข้ามีความเชื่อในพระองค์ข้าเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าผู้ทรงเรียกข้า ในทุกคำที่พระองค์ตรัสสิ่งเหล่านั้นจะเป็นความจริง ในทุกวันและเวลามอบให้พระองค์ทรงนำหน้า ข้าเชื่อวางใจในทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นและพระองค์ทรงทำข้าเชื่อในพระสัญญาเอเมนพระองค์เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าทรงเรียก พระองค์ทรงเลือกชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย มอบให้พระองค์ทรงนำหน้า ข้าเชื่อวางใจในทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นและพระองค์ทรงกระทำ ทำการ ในทุกสิ่งที่ทรงเริ่มทรงทำให้สำเร็จ ข้ามอบชีวิต ติดตามในทุกทางพระองค์ เราเชื่อเช่นนั้นจริงๆ พระองค์ทรง ทำการ ในทุกสิ่งที่ทรงเริ่มทรงทำให้สำเร็จ ข้ามอบชีวิต ติดตามในทุกทางพระองค์ พระองค์ทรง ทำการ ในทุกสิ่งที่ทรงเริ่มทรงทำให้สำเร็จ ข้ามอบ ชีวิต ติดตามในทุกทางพระองค์ พระองค์ทรงไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงสัตย์ซื่อเที่ยงธรรมพระเจ้าผู้ทรงฤทธา ผู้เป็นความหวังของข้า พระองค์ทรงไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงสัตย์ซื่อเที่ยงธรรมพระเจ้าผู้ทรงฤทธา ผู้เป็นความหวังของข้า ข้าเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าผู้ทรงเรียกข้า ในทุกคำที่พระองค์ตรัสสิ่งเหล่านั้นจะเป็นความจริง ในทุกวันและเวลามอบให้พระองค์ทรงนำหน้า ข้าเชื่อวางใจในทุกสิ่ง ที่พระองค์ทรงเป็นและพระองค์ทรงทำข้าเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าผู้ทรงเรียกข้า ในทุกคำที่พระองค์ตรัสสิ่งเหล่านั้นจะเป็นความจริง ในทุกวันและเวลามอบให้พระองค์ทรงนำหน้า ข้าเชื่อวางใจในทุกสิ่ง ที่พระองค์ทรงเป็นและพระองค์ทรงกระทำ เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าผู้ทรงเรียกข้า ในทุกคำที่พระองค์ตรัสสิ่งเหล่านั้นจะเป็นความจริง ในทุกวันและเวลามอบให้พระองค์ทรงนำหน้า ข้าเชื่อวางใจในทุกสิ่ง ที่พระองค์ทรงเป็นและพระองค์ทรงกระทำ ข้าเชื่อวางใจในทุกสิ่ง ที่พระองค์ทรงเป็น และพระองค์ทรงกระทำเราย่องสรรเสริญพระองค์ เราขอมอบถวายชีวิตของเราแด่พระองค์ อยู่เพื่อวัตถุประสงค์ของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าขอพระเกียรติพระสิริทั้งสิ้น เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน